หมออั้มสวนกลับต้องเตเรื่อง Soft Power จะโกอินเตอร์ต้องประสานหน่วยงานไหน จากกรณีเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องเตทิติศรีนวลผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อได้กล่าวในงานเสวนาจากจักรวาลไทบ้านสู่พลังอีสานสร้างสรรค์ทางช่องไทย พี บี เอส โดยในช่วงหนึ่งได้แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาถึงประเด็น Soft Power และจะการผลักดันของรัฐมนตรี หลังความสำเร็จของหนังสัปเหร่อ โดยต้องเตระบุว่าจริงๆหนังผมน่าจะเดินทางได้สุดประมาณนี้ แต่ผมคาดหวังว่าเรื่องต่อๆไปไม่ใช่ แค่ของผมเรื่องต่อๆไปในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์อยากจะได้รับการสนับสนุนจริงจัง เหมือนเราอาจจะสร้างปรากฏการณ์หรือกระแส จากกระแสที่ไม่มีคนพูดถึงกลายเป็นกระแสหลัก ทำให้วงการภาพยนตร์รู้สึกว่าทำให้วงการอื่น อย่างเช่น รัฐบาลมองเห็น ถ้ามันมีหนังเรื่องอื่นที่มันดีก็อยากให้มา support อย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่มาถ่ายรูป ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เข้าใจหนังสัปเหร่อจริงๆเลยก็ได้ แค่มาถ่ายรูปแล้วบอกว่าหนังสัปเหร่อเป็น Soft Power อย่างผมก็ไม่รู้ว่า Soft Power คืออะไรตอนผมทำ ผมยังแบบเอ้า หนังผมเป็น Soft Power หรอ ผมยังไม่รู้เลย แต่ถ้าผมได้รู้หรือได้ทำความเข้าใจว่า Soft Power คืออะไร หนังไปไกลกว่านี้มี Soft Power จริงๆแน่นอน ดังนั้นหากมีการพูดคุยหรือเสวนากันในวงการ ที่คุณต้องนำ Soft Power ไปเผยแพร่ต่อในต่างประเทศ หรือจะพาเขาไปก็ขอให้พาไปจริงๆ ไม่ใช่แค่หนังเรื่องนี้โกอินเตอร์อย่างหนังสัปเหร่อที่ไปฉายต่างประเทศเก้าประเทศ ที่ไม่ใช่รัฐบาลพาไปแต่นำหนังไปขายเอง หนังไปด้วยตัวเอง อันนี้ต้องพูดตรงๆ ล่าสุดทางด้านหมออั้ม เอียราวัตร อารีกิจ อดีตนักร้องค่ายดังได้ออกมา โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กแสดงความเห็นถึงประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่าข้อแรกเพื่อไทย เขาเพิ่งเป็นรัฐบาลครับต้องเตข้อสอง ถ้าไม่ใช่เขาถ่ายรูปหรือร่วมยินดีด้วยจะให้เขาเพิกเฉยหรือไม่สนใจหรอในฐานะ รัฐบาล ข้อสุดท้ายเออฟังบทสัมภาษณ์แล้วสรุปว่าไม่เข้าใจคำว่า Soft Power จริงๆนั่นแหละ จะโกอินเตอร์รู้ไหมต้องประสานอะไรจะไประดับนานาชาติรู้ไหมต้องผ่านหน่วยงานไหน